STRONGER เรื่องจริงของเจฟ บาวแมน พนักงานย่างไก่ประจำห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในบอสตันที่ต้องสูญเสียขาทั้งสองข้าง จากเหตุการณ์การก่อการร้ายลอบวางระเบิดในการแข่งขันบอสตันมาราธอนจากชายธรรมดากลายมาเป็นฮีโร่ของคนทั้งบอสตันชีวิต ความเครียด และครอบครัวหลังจากเกิดการสูญเสีย ถูกเล่าออกมาให้คุณได้ชมในเวลาเพียง 114 นาที วันนี้ชาวคอหนังเต็ม MAX ได้หยิบเอาภาพยนตร์ดราม่าที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตได้ตามไปดูกันกับภาพยนตร์เรื่อง STRONGER หัวใจไม่แพ้ มีหนังมากมายที่นำเอาเหตุการณ์จริงมาสร้างเป็นบทภาพยนตร์ และก็ทำออกมาได้ดีมากๆ แต่หนังส่วนใหญ่นั้นก็มักจะเป็นหนังสงครามไปซะมากกว่า ที่เราจะได้เห็นความมัน ความโหด ความเดือดในการปะทะ แต่จะมีหนังสักกี่เรื่องครับที่หยิบเอาความดราม่าของเรื่องจริง มาทำเป็นบทภาพยนตร์ให้ได้ดูกัน เช่นเดียวกับหนังเรื่องนี้ครับ STRONGER หัวใจไม่แพ้ ที่หยิบเอาอีกมุมหนึ่งของเหตุการณ์ลอบวางระเบิดในงานบอสตันมาราธอนมาเล่าและสร้างขึ้นมาเป็นภาพยนตร์ แตกต่างจากการไล่ล่าตามหาคนร้าย สืบหาข้อเท็จจริง และสาเหตุเหมือนกับหนังที่สร้างมาจากเรื่องจริงเรื่องอื่นๆ และการฉีกแนวเรื่องเล่าอีกมุมหนึ่งทำให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จแบบไม่คาดฝันครับหนังถูกฉายในปี 2017 เป็นผลงานกำกับของ David Gordon Green ที่หยิบเอาเรื่องจริงของฮีโร่บอสตันมาประกอบเป็นภาพยนตร์เล่าเรื่องของชายหนุ่มวัย 27 ปี ที่ต้องสูญเสียขาทั้งสองข้าง จากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดก่อการร้ายในงานกีฬาบอสตันมาราธอนเล่าเรื่องราวของเจฟ บาวแมนหนุ่มอัธยาศัยดี ผู้ชื่นชอบและคลั่งไคล้ในกีฬาเบสบอลมากๆ ที่ต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างให้กับระเบิดของคนร้าย ในวันที่เขาตามไปเชียร์และง้ออดีตแฟนสาวที่ลงวิ่งแข่งขันในงานประจำปีบอสตันมาราธอนเจฟคือคนที่รอดชีวิต และคือฮีโร่ที่ชี้ตัวให้กับเจ้าหน้าที่ในการตามล่าจับคนร้ายได้ทั้งหมด จนถูกคนทั้งบอสตันเนี่ยตั้งฉายาว่าบอสตัน Strong และถูกชูให้เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งกำลังใจ ชีวิตของเจฟนะครับต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลจากคนที่เคยมีครบทุกอย่างกลายเป็นคนที่ต้องสูญเสีย และกลายเป็นเครื่องมือในการหยิบฉวยโอกาสของเหล่าญาติพี่น้องรวมไปถึงแม่ของเขาเอง แต่มีผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ไม่เคยคิดจะหาผลประโยชน์จากตัวเขาเลยแม้แต่น้อย นั่นก็คืออีริน แฟนสาวของเจฟ ชีวิตของเจฟที่จมอยู่กับความเครียดและต้องแบกรับแรงกดดันจากคนรอบข้างทำให้เขามีชีวิตอยู่ก็เหมือนตาย เขาทิ้งทุกอย่างและไม่จริงจังกับอะไรทั้งนั้น ทั้งเรื่องของการกายภาพ แม้แต่สายตาคนที่มองเขา จนวันหนึ่งครับ เขาก็ได้รู้ข่าวจากอีรินว่าเธอท้อง เจฟช็อกและบอกอีรินว่าเขาไม่พร้อม เขาไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ และโทษว่าอีรินไม่ป้องกันทำให้อีรินทิ้งเขาไป หลังจากที่ทุกอย่างดำดิ่งลง เจฟก็ได้ไปเจอกับคาร์ลอส คุณพ่อที่ไปยืนโบกธงในเส้นชัยของงานบอสตันมาราธอนในวันนั้น ได้มาเล่าเรื่องราวของการสูญเสียลูกชายของเขาให้เจฟฟัง และขอบคุณเจฟที่เป็นฮีโร่ให้กับเขา หลังจากที่เจฟได้ฟังเรื่องราวของคาร์ลอส ก็ทำให้เขาคิดได้ และกลับมามุ่งมั่นในการกายภาพอีกครั้ง และตามง้ออีรินให้กลับมาหาเขา ที่งานแข่งขันเบสบอลเวิลด์คัพเจฟที่ได้ไปโชว์ตัวและโยนลูกบอลเปิดงาน ก็ได้ฟังเรื่องราวของคนมากมาย ที่มีเขาเป็นกำลังใจ และก็ได้รู้ว่าเขาเองนั้นมีค่ามากขนาดไหนต่อผู้คนในบอสตัน ผมยังมีชีวิตอยู่ได้ คุณเองก็ต้องอยู่ได้ นี่คือคำพูดให้กำลังใจหนึ่งคำพูดที่เจฟได้พูดให้กับพี่ชายที่ต้องสูญเสียน้องชายที่เป็นนาวิกไปในสนามรบ จากคนที่เคยมีสองขาทำอะไรด้วยตัวเองได้ตลอดกลายมาเป็นคนพิการใช้ชีวิตได้ลำบากจากคนที่เคยมีทุกอย่างกลายเป็นผู้สูญเสียฉากที่เจฟนอนเศร้าในอ่างอาบน้ำและอีรินที่คอยช่วยอยู่ข้างๆถึงแม้จะมีบทพูดแค่ไม่กี่คำแต่นั่นก็มากพอที่จะทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของเจฟได้อย่างมากมายที่คนรอบข้างต่างฉลองดีใจที่เจฟหายและปลอดภัยดีแต่เจฟเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยแม้แต่น้อยเขากลับรู้สึกว่าเขาจะกลายเป็นตัวที่สร้างภาระให้แก่ครอบครัวและเป็นภาระให้กับคนที่เขารักอย่างอีรินฉากเหล่านี้ต้องขอยกเครดิตให้กับความสามารถในการแสดงและการถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีเยี่ยมของ Jake Gyllenhaal ที่ทำให้เราเข้าถึงความรู้สึกในใจของตัวละครได้จนหมดจดดีขนาดไหนหรอครับดีจนทำให้เจคเนี่ยคว้ารางวัลนักแสดงแห่งปีของ Hollywood Film Award ในปี 2007 ได้และแถมเข้าชิงสาขานักแสดงนำชายของงานประกาศรางวัลอื่นๆอีกมากมายนอกจากเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจแล้วหนังยังแทรกเรื่องของการฉวยโอกาสของคนรอบข้างที่มีเจฟเป็นเครื่องมืออีกด้วยอย่างเช่นแม่ของเจฟนะครับมองเห็นแต่ประโยชน์มากกว่าสิ่งอื่นใดใครที่ยื่นเงินให้ใครที่สามารถทำให้พวกเขาอยู่สบายขึ้นแม่มักจะมองคนพวกนั้นเป็นคนสำคัญเสมอแต่แม่เองไม่เคยมองเห็นอีรินเลยแม้แต่น้อยแถมยังกีดกันพวกเขาซะอีกและแม้แต่พี่น้องของพวกเขาก็ยังหาผลประโยชน์จากตัวเจฟและจุดเด่นของหนังอีกหนึ่งจุดที่ทำให้หนังน่าดูและตามไปจนจบก็คือการเรียบเรียงลำดับอารมณ์ไว้ได้อย่างเหมาะสมหนังได้ไล่ลำดับจากจุดปกติไปถึงจุดดำดิ่งและกลับขึ้นมาจุดที่สว่างเปลี่ยนมันให้เป็นกำลังใจให้กับคนดู หนังที่สร้างมาจากเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์การวางระเบิดมาราธอนบอสตันมีอยู่หลายเรื่องแต่ก็มีไม่กี่เรื่องนะครับที่จะถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้เท่ากับเรื่องนี้และนี่คือเหตุผลที่คุณควรตามไปดูกันที่ Monomax ที่นี่ที่เดียวรับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้แน่นอนครับ
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง